อันนี้เริ่มต้นจาก โตโต้จอมซน นี่เลย เอาโตโต้จอมซนก่อนนะ โตโต้จอมซน นี่ก็ทำกิจกรรมบ้าง ฉันแม่อ่านหน่อย ฉันอ่านไม่ได้
อ่านได้
อ่านยังไม่ได้อยู่
ฉันชื่อโตโต้คอยาวขาเดียว รูปร่างปราดเปรียว แคล่วคล่องว่องไว นี่โตโต้อยู่นี่
โตโต้โตเปล่า
กำลังจะโตละ นี่คือตัวฉัน วันนี้ยังเล็กเป็นยีราฟเด็กรอวันเติบโต
อันนี้ เด็ก
นี่เป็นแม่ พ่อ โตโต้ ฉันชอบดูดนม กลมกล่อมชื่นใจ พ่อคอยอยู่ใกล้อบอุ่นจังเลย นี่ดูดนมแม่ โตโต้ดูดนมแม่
แม่เรียกดูดนมแม่เหมือนกัน นมแม่อยู่ไหน อร่อยจังเลย
ฉันรักพ่อแม่ พ่อแม่รักฉัน จุ๊บกันทุกวัน
ฉันรัก
รักกันสุขใจ ทุกคืนก่อนนอน พ่อแม่หอมฉัน นอนอิงพิงกันอบอุ่นฝันดี ถ่ายอะไรเนี่ย เช้านี้ดีจัง ถ่ายอะไร
ถ่ายวิดีโอ อ่านหนังสือ
ก็ต้องอ่านหนังสือสิคะ เช้านี้ดีจัง อากาศสดชื่น ฉันเพิ่งนอนตื่นยังง่วงงัวเงีย พ่อแม่บอกว่าจะพาไปชิม ใบไม้นิ่มๆ รสชาติหวานหอม เย้ ดีใจจัง จะได้เที่ยวเล่น กระโดดโลดเต้น นำพ่อแม่ไป มัวแต่เล่นเพลินจนเดินหลงทาง ค่อยๆ ก้าวย่าง กล้าๆ กลัวๆ เราก็เดิน เวลาเดินไปไหนต้องรอทำไม ต้องรอใคร
คุณพ่อคุณแม่
จะได้ไม่หลงทางใช่ไหม เจอเจ้าเสือร้ายหมายจะขย้ำ ฉันล้มคะมำช่วยด้วยแม่จ๋า นี่เดินหลงทางเจอเสือ เสือจะขย้ำอยู่แล้ว เสือร้ายโดนเตะกระเด็นไปไกล พ่อแม่ฉันไงช่วยฉันสักที เนี่ยพ่อช่วยโตโต้ไว้ทัน เตะเสือเลย ตู้
แล้วเสือมันก็จะ
เสือกระเด็นไปแล้ว จบ